Jean-Philippe. And mostly landscape are rice field, but they also have now tobacco and chili because of the dry season start, and then we have not so much rain. At least 1 or 2 meters. We have frogs, we have rats, insects. So we and this is what we
Ah, ok.
see.
Ouais, yes. Ouais.
And then when the rice now, there are no water. So this rice now 3 months.
Mm.
To the green field,
Mm.
looking for the place where they can eat the snail and something like that.
Mm.
Yeah.
Ok. Ah, ça, il y a plus sur la télé.
เดี๋ยวผมไปดูเขาทำตรงนี้หน่อย And they also make one village, one product. That's what we call OTOP. Good idea. นักท่องเที่ยวชาวยุโรปชาวต่างประเทศที่เขามาเที่ยวสุโขทัยแล้วสนใจในวิถีชาวบ้าน คือใช้พาหนะคือจากรถจักรยานเราก็พานำชมคือไปหมู่บ้านว่าชาวบ้านเขา อยู่กันแบบไหนลักษณะบ้านเป็นแบบไหนแล้วก็ ปั่นไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือไปดูข้าวไปดูยาสูบไปดูพริก
อันนี้จองผ่านทางไหนครับ
ทางเว็บไซต์ครับส่วนใหญ่ผมทำเว็บไซต์ให้มีภาพมีรายละเอียดระยะทาง
ทางเว็บไซต์นะ
มีทุกอย่างคือ
นักเที่ยวที่ชอบในทริปนี้มีกิจกรรมอะไรให้ดูไหมครับที่เป็น
ส่วนใหญ่ ไฮไลท์เหรอ
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นก็คือการทำไม้สักการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอะไรเงี้ยการทำเอาไม้ไผ่มาทำกรงนกอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี
อ๋อ
การทำปลาย่างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการปลูกยาปลูกพริกปลูกอะไรเงี้ยครับก็คือ
คือวิถีของท้องถิ่น
ใช่ใช่คือลักษณะวิถีของท้องถิ่นทำให้ สุโขทัยฝรั่งว่าไม่ใช่เฉพาะอุทยานแต่คืออุทยานฝรั่งหลักๆก็คือมาอุทยานแต่คือเราสามารถให้เขาเห็นภาพรวมว่านอกจากอุทยานและการดำรงชีวิตของชาวสุโขทัยว่ามีอะไรบ้าง
คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
ใช่มีอีกตัวเรื่องและสามารถทำให้ลูกค้าอยู่เพิ่มอีกให้สุโขทัยอีกวันหนึ่ง ก็คือดีสำหรับโรงแรมสำหรับธุรกิจบ้านเราด้วยอะไร
อ๋อ